อย่าเอาเงินในกระเป๋าคนอื่นมาแจก สวัสดีครับ เล่าสู่กันฟังวันนี้ขอนำท่านมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง มารยาทในสังคมนะครับ ครับเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยเคยไปงานเลี้ยงนะครับ เราจะเห็นพฤติกรรมบางอย่าง ที่เป็นการแสดงอำนาจบาตรใหญ่ ของคนบางคนนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น หัวหน้าหรือว่าเจ้านายนะครับ เขามีพฤติกรรมอย่างนี้ครับ เวลางานเลี้ยงกำลังสนุกนะครับมีนักร้องนักแสดงออกมาเนี่ย สิ่งที่เขาทำก็คือ ออกไปแสดงความยิ่งใหญ่หน้าเวทีนะครับ กล่าวคำนู่นนี่นั่น สักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ตามด้วยการบอก ให้ ลูกน้อง นะครับ ไปแจกเงิน โดยที่ เงินนั้นไม่ใช่ของตัวเองนะครับเป็นเงินของลูกน้องนะครับ ก็อาจจะบอกว่าอ้าวช่วยทิปเด็กหน่อยนะครับไปเอากับคนนั้นไปเอากับคนนี้นะครับ นี่คือพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม นะครับในงานเลี้ยง ที่ ผู้ใหญ่ ที่คิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่หลายคนชอบทำนะครับ ในงานเลี้ยงก็คงไม่มีใครกล้าขัดใจนะครับเพราะว่า วันนั้นเนี่ยเขายิ่งใหญ่ที่สุดนะครับคนที่ แจกเงินก็คงจะต้องแจกเพราะว่า ยังต้องอาศัยพึ่งใบบุญพึ่งบารมีเขาอยู่ นะครับ ครับพฤติกรรมนี้เราจะเห็นในหลายๆครั้ง ในสังคมของเรานะครับเป็นพฤติกรรมที่ ไม่เหมาะสมนะครับสร้าง ความเดือดร้อน ให้กับ คนอื่นนะครับ การจะแจกเงินเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ถ้าเราแจกเงินของเราเอง คงไม่มีใครว่าอะไรนะครับ จะไปบริจาค อะไรให้ใครมากน้อยแค่ไหนก็คงไม่ใช่ปัญหานะครับ เพราะว่าเงินที่แจกเป็นเงินของเรา แต่ถ้าเมื่อไหร่เราเอาเงินคนอื่นไปแจก นะครับโดยที่ เขาไม่พอใจเนี่ย มีปัญหาแน่ครับปัญหา อาจจะไม่เกิดในวันนั้น แต่จะเกิด หลังจาก คุณหมดอำนาจนะครับ ถ้า คุณเป็นเจ้านาย คุณเป็นหัวหน้า คุณสั่งให้ ลูกน้อง แจกเงิน แทนตัวเองนะครับ วันหนึ่งที่คุณหมดอำนาจวาสนา วันนั้นแหละนะครับคุณจะรู้ว่า ไม่มีใครเคารพคุณจริง ครับนี่คือ มารยาท ทางสังคมเป็นสิ่งที่ ไม่พึงกระทำนะครับ หากเราสังเกตนะครับ ในเรื่องของคนไทยเนี่ยมีจิตใจ เอื้อเฟื้อเอื้ออาทรกันอยู่แล้วนะครับ มีบางครั้งนะครับบางประเทศ ประสบภัย เราก็มีการ ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับเปิดการรับบริจาค แล้วก็มีผู้บริจาคเงิน หรือว่าสิ่งของเป็นจำนวนมากเพื่อไปช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยในต่างแดน อันนี้เราเห็นเป็นประจำนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ ในบ้านในเมืองของเราเองเนี่ยนะครับ เมื่อมี ใครคนใดคนหนึ่งหรือว่าพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งนะครับ มีประชาชนเดือดร้อน เราจะเห็น การเปิดการรับบริจาคนะครับแล้วก็ นำสิ่งของบริจาคเงินทองบริจาคไปช่วยกันนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ดี เป็นการให้ที่ไม่มีการร้องขอ ทุกคน ยินดีที่จะให้นะครับ ขอเพียงว่า ผู้ที่ จัดการดำเนินการรับบริจาค ทำไปด้วยความ ชัดเจนโปร่งใสนะครับ ถึงมือผู้เดือดร้อนจริงๆนะครับ ไม่แสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัว เราก็พอใจแล้วนะครับนี่คือ เรื่องราวต่างๆในสังคมไทยนะครับ แม้การบริจาคที่ไม่ได้ หน้าได้ตานะครับไม่ได้ชื่อเสียงอะไรเลย เราก็จะเห็นนะครับว่า ในบ้านในเมืองของเรามีการช่วยเหลือกันอยู่ เราจะเห็นนะครับว่า บางครอบครัวยากจนไม่มีที่อยู่อาศัย แต่ก็มีคนให้ที่อยู่อาศัย นะครับ ให้อยู่ฟรี นะครับ แล้วก็มีชาวบ้านนะครับ เวียนกันนำเอาอาหาร ข้าวปลาอาหารมาให้นะครับ โดยความเต็มใจ ซึ่งคนคนนั้นนะครับ เขาก็สามารถที่จะดำรงชีพอยู่ได้นะครับ อาจจะรับจ้างทำงานเล็กๆน้อยๆแต่ไม่พอกินนะครับเพื่อนบ้านก็ หาอาหารเข้ามาให้นะครับก็เป็นการช่วยเหลือกันไป เยียวยากันไปนะครับอันนี้ ไม่ได้มีหน้ามีตามีชื่อเสียงอะไรเลย คนไทยก็ช่วยกันนะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนไทยนะครับ ในสังคม ของเราเนี่ยนะครับ ปัจจุบัน การเมืองได้ พัฒนาตัวอย่างมากนะครับการทำนโยบายหลายอย่าง มุ่งไปสู่ ประชานิยม นะครับมีการ บอกว่าจะให้นะครับในช่วงของ การหาเสียง ซึ่งบางพรรคการเมือง ก็ทำอย่างที่หาเสียงจริงๆ บางพรรคก็บอกเป็นเพียง เทคนิคการหาเสียงนะครับ หรือ ก็มีเหมือนกันนะครับที่ ประกาศออกมาแล้วว่าจะทำนะครับ <coughs> แต่ก็ไม่ได้บอกเงื่อนไขอะไรทั้งหมด เมื่อถึงเวลาที่จะทำ กลายเป็นว่า ทำได้ยากนะครับ จากนโยบายที่ เรากำลังเห็นอยู่นะครับก็คือ เงินดิจิตัล 10,000 บาท อันเนี้ยนะครับ เป็นการใช้ เงินในกระเป๋าคนอื่น เพื่อสร้างชื่อเสียง คะแนนนิยมให้กับตัวเองนะครับเพราะอะไร เพราะว่าเงินที่ใช้นะครับเป็นเงินของ ประชาชนทุกคนนะครับที่เขาเสียภาษีไป นะ เพราะฉะนั้น ถ้าจะใช้เงินในกระเป๋าคนอื่นต้องคิดให้มากครับ ว่าเกิดประโยชน์จริงหรือไม่ ทำไม นโยบายนี้ นะครับ เมื่อจะลงมือทำจริง จึงเกิดแรงต้าน นะครับ คนที่ได้นะครับ แน่นอนว่าอยากได้อยู่แล้วนะครับ อาจจะเดือดร้อนจริงหรือไม่เดือดร้อนจริง แต่ก็อยากได้นะครับเพราะเงินทอง เป็นที่ต้องตาต้องใจของใครทุกคน นะครับเรา ทำงานทุกวันนี้ ก็เพื่อที่จะหาเงินนั่นแหละครับ คงไม่มีใครปฏิเสธได้ คงไม่มีใครอยากทำงานฟรีๆ แต่การได้มาซึ่งเงิน มันก็แลกเปลี่ยนกันด้วย ความสมน้ำสมเนื้อ มีเหตุมีผลนะครับ การทำนโยบายแจกเงิน ก็จะได้รับ ความชื่นชอบจากผู้ที่ จะได้รับนะครับแต่ก็จะสร้าง ความไม่พึงพอใจกับผู้ให้ หากการใช้เงินนั้น ไม่ตรงตามวัตถุประสงค์ หรือว่าไม่ตรงคนที่ เดือดร้อนจริงนะครับ เพราะหากเดือดร้อนจริงไม่มีใครว่าครับ จะใช้งบประมาณเท่าไหร่ อะไรยังไงขอให้ชัดเจน ผมเชื่อว่าคนไทยยินดีให้ แต่ถ้าไม่ชัดเจน ก็ลำบากครับที่จะ ให้เขาพอใจ นะครับ เรื่องนี้ เป็นประชานิยมล้วนๆนะครับไม่ได้ใช้ เงินตัวเอง ในการที่จะ แจกให้กับคนอื่นแต่ใช้เงินในกระเป๋าคนอื่นเป็นสิ่งที่ ไม่น่าทำนะครับ ท่านจะเห็นนะครับว่า คำถามแรกที่ ประชาชนถามผู้รู้ถาม ก็คือเอาเงินมาจากไหน ถึงวันนี้ ที่มาของเงินยังไม่ชัดเจน แต่แจกกับใครบอก ชัดเจนนะครับว่า คนที่อายุ 16 ปีขึ้นไป ทั่วประเทศ นะครับไม่ว่ายากดีมีจนได้หมด นะครับซึ่ง มันเป็นการหว่านแห โดยใช้เงินในกระเป๋าคนอื่น อันนี้ อันตรายแล้วครับ ครับเราก็จะเห็น พรรคการเมืองบางพรรคก็ทำตามที่ ได้หาเสียงไว้จริงนะครับแต่พรรคการเมืองบางพรรค ก็บอกเป็นเพียงเทคนิคการหาเสียงเพื่อให้ได้คะแนนนิยมเท่านั้น นะครับ มีนโยบายหนึ่งที่เราควรจะต้อง รู้และเข้าใจนะครับก็คือ การแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาท สำหรับคนไทยทุกคน ที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไป ไม่ว่ายากดีมีจน จะเดือดร้อนหรือไม่แจกหมดนะครับ แต่นโยบายนี้ เป็นการใช้เงินในกระเป๋าคนอื่น เพื่อสร้างคะแนนนิยมให้กับตัวเอง จึงมีการต่อต้านมากมาย นะครับเพราะ ไม่สมเหตุสมผล ในการที่จะ ใช้เงิน จากคนส่วนใหญ่นะครับไปให้กับคนบางกลุ่ม ถ้า มี วัตถุประสงค์นะครับที่ชัดเจน ช่วยเหลือคนที่ควรช่วยเหลือ เชื่อว่านโยบายนี้ไม่มีแรงต้านนะครับ แต่หากเป็นการทำ โดยหว่านแห เพียงเพื่อหาคะแนนนิยม ก็ น่าจะไปได้ยากนะครับ คำถาม ที่ไม่สามารถตอบได้ในวันนี้นะครับ คือเงินมาจากไหน เพราะว่า ไม่ได้ใช้เงินตัวเองแจก ใช้ภาษีประชาชนแจก นะครับ วันนี้ อาจจะไม่โดยตรงแต่วันข้างหน้าเมื่อเป็นหนี้สาธารณะ ทุกคนต้องชดใช้ตามทีหลัง ซึ่งเป็นเรื่องที่ ไม่สมควรทำ อย่าใช้เงินในกระเป๋าคนอื่น สร้างคะแนนนิยมให้กับตัวเองครับ ครับท่านมี ความคิดความเห็นอย่างไร ก็ ลง ความเห็นไว้ด้านล่างได้เลยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ